สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินดี Channel ค่ะ มื้อนี้เรามาเฮ็ดเมนูง่ายๆแต่หลายเครื่องปรุงกันค่ะ เมนูขาหมูค่ะ พะโล้ขาหมูเฮ็ดง่ายๆนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีขาหมูค่ะ มื้อนี้ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ หอมๆนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงพะโล้ค่ะ หกสิบกรัมค่ะ บ่มีแบบชุดที่เขาขายเป็นซองๆค่ะ ก็เลยใส่แบบเป็นผงมาค่ะ หกสิบกรัม รากผักชี กระเทียมทุบ พริกไทยดำค่ะ สามสหายนะคะ ใส่ร่วมกันเพื่อประหยัดภาชนะค่ะ เห็ดหอมค่ะ มื้อนี้อานันต์ใช้หกดอกค่ะ ไผสิใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะ สามดอก สี่ดอก ห้าดอกได้หมดค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำอีก หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ วัตถุดิบพร้อมแล้วค่ะที่จะทำพะโล้ขาหมูค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ต้มน้ำก่อนค่ะ มื้อนี้ใส่หม้อหุงข้าวนะคะ ง่ายๆ ประหยัดไฟประหยัดน้ำค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ กะให้ท่วมแค่ขาหมูของเราค่ะ หรือไผมักน้ำหลายก็ใส่ใส่ท่วมไปเลยค่ะ อันนั้นใส่แค่นี้นะคะ ขาหมู หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมค่ะ อันนั้นใส่แค่พอท่วมนะคะ แล้วต้มบ่โดนนะคะ เพราะว่าใส่หม้อหุงข้าวแบบ พอมันดีดแล้วมันสามารถอุ่นได้ค่ะ แต่อันนี้ต้มบ่ให้ดีดค่ะ ต้มแค่สิบนาที สิบถึงสิบห้านาที แล้วก็ปล่อยให้เขาตุ๋นไปในโตเลยค่ะ สำหรับมื้อนี้อันนั้นต้มสิบนาทีค่ะ ต้มเดือดนะคะ จับเวลาตอนเดือดสิบนาที แล้วก็ดีดหม้อข้าวขึ้นเองค่ะ บ่ต้องรอให้เขาดีดเอง ถ้าดีดเองเดี๋ยวน้ำแห้งค่ะ ใส่เครื่องปรุงที่เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยดำค่ะ พริกไทยบ่ดำก็ใส่ได้ค่ะ บังเอิญมีพริกไทยดำอยู่ในนี้ก็เลยใส่ ซื้อมาไว้เป็นกระปุกบักใหญ่ เห็ดหอมค่ะ สอง สี่ หก เจ็ดดอก เจ็ดดอกค่ะ บ่แม่นหกดอก นับผิดค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ไผสิใส่น้ำตาลอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ได้หมดค่ะ ขอให้เป็นความหวานแล้วแต่มักค่ะ มักกลิ่นหอมหวานของของน้ำตาลแบบไหนก็เลือกได้เลยค่ะ เลือกตามสะดวกค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ อันนั้นชอบล้างเอาให้หมดค่ะ เพราะว่าชอบติดถ้วยแล้วจะเสียสัดส่วนค่ะ ต้องเอาน้ำล้างให้หมด ซีอิ๊วดำก็จะมีความข้นความหนืดของเขาอยู่ ในตัวก็ต้องล้างเอาค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำมันหอยค่ะ อันนี้ก็จะหนืดๆพอๆกับซีอิ๊วดำค่ะ ล้างเอาจักหน่อยค่ะ ผงพะโล้ค่ะ <laughs> หลุดมือนิดนึงค่ะ แต่ว่าเป็นหยังค่ะ เดินต่อค่ะ ดีแล้วที่บ่หลุดลงพื้น ดิใส่ หลุดใส่หม้อ <laughs> อันนี้ก็ขำเจ้าของอยู่ ย้านหลุดหลายจนว่าหลุดมือ กังวลหลายโพด คือตั้งใจเฮ็ดจนว่าบ่หายใจก็มีเดะบางเทื่อนะ หลุดลงมาเจ้าของก็ตกใจตึมเหมือนกัน จริงๆอันนั้นอยากจะใช้ที่มันเป็นเครื่องพะโล้เลยที่ว่าเป็นชุดที่เขาขายเป็นซองๆนะคะ เอามาเทใส่ แต่ว่าหาซื้อบ่ได้ค่ะ ก็บ่เป็นหยังก็เลยใช้ผงปรุงรส บ่แม่น ผงพะโล้สำเร็จรูปค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ใช้ได้คือกัน แซ่บคือกันค่ะ จากนั้นก็จะต้มปิดฝาหม้อไว้ค่ะ ต้มให้เดือด บางคนอาจจะมีเวลาเนาะ ต้มเป็นชั่วโมง แต่ว่าอันนั้นบ่มีเวลา นี่เฮ็ดยามกลางคืนค่ะ ตั้งใจกินตอนเช้า มื้อนี้สองทุ่มค่ะ เกือบสามทุ่ม ต้มให้เขาเดือด อันนั้นจับเวลาสิบนาทีค่ะ ต้มแค่สิบนาทีนะคะ นี่คือความประหยัดน้ำ ประหยัดไฟค่ะ เนี่ยพอผ่านไปสิบนาที อันนั้นก็จะดีดหม้อข้าวให้เขาดีดขึ้นค่ะ แล้วก็ให้เขาอุ่นหรือตุ๋นต่อไปจนถึงเช้าค่ะ แล้วพะโล้เขาก็จะ ขาหมูเขาก็จะนุ่มหนืดไปในตัวเลย เปื่อยแซ่บค่ะ ที่ใช้หม้อหุงข้าวเพราะว่าประหยัด ประหยัดไฟ ประหยัดน้ำ ปล่อยให้เขาตุ๋นทั้งคืนเลยค่ะ ก็เบิดไฟบ่หลายปานใดค่ะ ให้เขาอุ่นๆ คล้ายๆอุ่นๆไปเรื่อย เหมือนหม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์ค่ะ เหมือนกันเลยหม้อใบนี้ เนี่ยค่ะ ดีดไว้ เดี๋ยวตอนเช้ามาเบิ่งกันค่ะ เช้าแล้วค่ะ พอเช้าแล้วนั่นก็จะกดให้หม้อดีดอีกเทื่อนึงเพื่อลวกผักค่ะ และเตรียมพร้อมที่จะกินตอนเช้า เป็นเมนูมื้อเช้าเลยค่ะ มื้อนี้ได้ผักกาดดองหวานนะคะ ใช้แบบหวาน เอาลงลวกเลยค่ะ ต้มลวกหนึ่งนาทีค่ะ ให้เขาจุ่มลงไปค่ะ เป็นผักกระแรมค่ะ ไปสิใส่ผักอื่น ผักคะน้า ผักหยังก็ได้นะคะ ใช้ผักกาดดองหวานนะคะ รสชาติจะได้บ่เปลี่ยน เพราะว่ามีความหวานเหมือนกับเพิ่ม เพิ่มความหวานเข้าไปอีกหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ให้เขาเดือดประมาณหนึ่งนาที หรือบางคนอาจจะตักน้ำพะโล้มาต้มต่างหากก็ได้ค่ะ มาต้มผัก ผักกาด ก็บ่เป็น บ่เป็นหยังค่ะ ได้คือกัน หนึ่งนาทีผ่านไปว่าซั่น บ่ทันถึงนาทีดอก นับรวมๆหลังจากดีด ดีดหม้อข้าวขึ้น แล้วให้เขาแช่อยู่ในนั้นประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ก็ยกออก เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันค่ะเมนูง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆนะคะ ไผมีหม้อหุงข้าวแบบนี้ บ่แม่นยี่ห้อนี้นะ แบบนี้หมายความว่าพอมันดีดแล้วมันสามารถอุ่นต่อได้ เป็นการตุ๋นไปในตัวได้ ประหยัด แล้วก็ไม่ต้องยืนเฝ้าค่ะ เฝ้าแค่สิบนาทีแค่นั้น แล้วก็ดีดเลยให้ตุ๋น แต่ว่าใช้เวลาหน่อยนึง เพราะว่าเราบ่ได้ฟ้าวกิน เราเฮ็ดเป็นมื้อเช้านะคะ สำหรับอันนั้น นี่ พอตื่นเช้าขึ้นก็จะได้ขาหมูแบบนี้เลยค่ะตักเสิร์ฟค่ะ เบิ่งหน้าตานะคะ กระดูกกับกระดอนออกมาแล้วค่ะ หมายถึงความเปื่อย ความสุก ความยุ่ย ความนุ่มนะคะ นี่ค่ะ เด้งๆเลยค่ะ เห็นมันบ่ มันเด้งๆเลย สีสวยๆ บัดนี้เป็นคิวของคากิค่ะ ขาหมูก็แพงแพงแม่ ร้อยหกสิบแปด ร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะ หนึ่งจุดสามกิโลกรัม กิโลละร้อยยี่สิบเก้าค่ะ แต่ก่อนเจ็ดสิบแปดสิบบาท คากิยังยอมแพ้เลยค่ะวิธีนี้ แพ้ตุ๋นค่ะ ตุ๋นด้วยหม้อหุงข้าวค่ะ ดีดอุ่นค่ะ รสชาติพอดีเลยค่ะ แซ่บ เดี๋ยววิดน้ำใส่ก่อนค่ะ หอมเห็ดหอมค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ใส่หม้อหุงข้าว สำหรับความรู้สึกอันนั้นมันคุ้มมากสำหรับการเฮ็ด ที่เราบ่ต้องไปเสียเวลาต้มเคี่ยว หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เสียเวลาค่ะ เปลืองแก๊สด้วย ใช้หม้อหุงข้าวแบบอุ่น อุ่นทิพย์ก็ได้ อุ่นทิพย์ แต่ว่าอุ่นทิพย์เวลาถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำหลายมันล้นแล้วหม้อจะเลอะเทอะค่ะ แต่ว่าอันนี้บ่มีล้น เรายืน เรา เราเหลียวเห็นได้ค่ะว่าน้ำมันจะล้นบ่ล้นค่ะ เป็นหม้อหุงข้าวฝาเปิดธรรมดาค่ะ แต่ว่าตอนดีดแล้วก็คือเขาอุ่นได้ตลอดเวลาค่ะ คือมีความร้อนตลอดเวลาค่ะ ร้อนเบาๆแบบตุ๋นค่ะ ทุกครั้งที่เฮ็ดอันนั้นจะเอาหม้อหุงข้าวใบนี้ล่ะค่ะเฮ็ด ดีดแล้วร้อนต่อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูขาพะโล้มื้อนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องกินดี Channel ด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้ ฝากพะโล้ถ้วยนี้ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ฝากทุกคนเลย ไปลองเฮ็ดเบิ่งง่ายๆ นี่นะคะ เครื่องบ่ครบก็แซ่บคือกันค่ะ แซ่บญ้อนหยัง ญ้อนผงพะโล้สำเร็จรูปนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าใส่ไปอีกก็เข้มข้นแซ่บนัวค่ะ มื้อนี้บ่ได้ใส่ไข่บ่เป็นหยังค่ะ บ่มีไข่จิ้มเนื้อให้เบิ่งนะคะ จิ้มขาหมูให้เบิ่งว่าเปื่อยรุ่นใดระดับใดนะคะ วิดน้ำค่ะ เพราะว่าหม้อยังร้อนอยู่ วิดน้ำออกเอา สำหรับมื้อนี้กินดี Channel ต้องลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ